สวัสดีครับ ผมปิยพงศ์อินทรปานนะครับ ชื่อเล่นชื่อก๊อฟ ก็ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาพูดถึงสี่เคล็ดลับนะครับที่จะช่วยให้เพื่อนๆเทรด TFEX ได้ดีขึ้นนะครับผมแล้วก็เป็นเคล็ดลับที่ผมใช้มาหลายปีครับตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันนะครับ ข้อแรกนะครับคือเรื่องของการควบคุมความเสี่ยงครับ ข้อนี้ผมถือว่าเป็นหัวใจสำคัญของการเทรดเลยนะครับ ในช่วงที่ผ่านมานะครับเดือนกุมภาพันธ์ มีนาคมแล้วก็เมษายนนะครับสามเดือนนี้เป็นช่วงที่ตลาดมีความผันผวนมากที่สุดนะครับเพราะฉะนั้นกลยุทธ์ที่จะทำให้เราเนี่ยสามารถเอาชนะตลาดในช่วงนี้ได้นะครับคือการเน้นควบคุมความเสี่ยง แล้วก็เวลาเราคุมความเสี่ยงเนี่ยให้เรานึกถึงสองกรณีครับก็คือกรณีแรกเนี่ยคือการเทรดระหว่างวันเนี่ยก็ให้เรา ถ้าเป็นส่วนตัวผมนะครับผมจะเห็นจุดออกก่อนจุดเข้าอะครับก็คือผมจะดูจุดออกว่าสถานการณ์แบบนี้ผมจะออกได้แบบไหนได้บ้างก็คือพูดง่ายๆคือเตรียมทางหนีไว้ก่อนนะครับแล้วจากนั้นผมก็จะไปดูว่า จุดเข้าตรงไหนที่คิดว่าเข้าแล้วมันมีโอกาสที่จะทำกำไรหรือว่ามีโอกาสที่จะได้ชัยชนะในไม้นั้น เป็นยังไงบ้างเนี่ยครับแล้วก็อีกเรื่องนึงคือเรื่องของการเทรดข้ามวันนะครับช่วงสามเดือนที่ผมบอกครับ มันจะมีราคากระโดดค่อนข้างเยอะนะครับถ้าเพื่อนๆจะเทรดในช่วงนั้นเนี่ยเพื่อนๆอาจจะต้องเตรียมแผนเผื่อไว้เพราะว่าเวลาที่ราคามันกระโดดข้ามจุด stop หรือว่ามันอาจจะเกินความเสี่ยงที่เราควบคุมครับเพราะฉะนั้นถ้าเราไม่มีแผนเนี่ยมันจะทำให้เราเทรดรวนนะครับซึ่งผมก็พยายามที่จะปิด position แล้วไม่ไม่ถือโฮข้ามครับช่วงนั้นเพราะว่าความผันผวนของตลาดมันมากกว่าปกติครับแล้วก็ หัวใจของการเทรดสำหรับผมนะครับก็คือว่าถ้าเราคุมความเสี่ยงได้ดีอะครับหน้าที่ในการให้กำไรเนี่ยมันเป็นเรื่องของตลาดก็คือมันเป็นสิ่งที่เราควบคุมยากครับว่าเราจะได้กำไรไม้นั้นมากน้อยแค่ไหนสิ่งที่เราควบคุมได้ดีที่สุดก็คือตัวเราเองให้เราคิดในในลักษณะที่ว่า ให้พยายามมองจุดออกให้ได้ก่อนเสมอนะครับคือถ้าเราเห็นจุดออก จุดออกเนี่ยคือทั้งในสถานการณ์ที่เราได้กำไรแล้วก็จุดออกที่เตรียมไว้ในกรณีที่เราขาดทุนนะครับถ้าเราเห็นจุดออกแล้วเราค่อยหาจุดเข้าครับผม